แบ่งหลุดๆไวๆหนึ่งองค์ครับ อันนี้เป็นพระศิวลีองค์จ้อยเนื้อผงน้ำมันดำนะครับ อันนี้พิมพ์นี้เป็นพิมพ์หลังกระดานนะครับ เนื้อผงน้ำมันดำนี่แบ่งหลุดๆไปหนึ่งองค์ครับ อันนี้เล่นหมื่นกว่านะครับหมื่นกว่าแตะ20,000นะรุ่นนี้ อันนี้ปีนึงกว่านะครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันดำซึ่งพระศิวลีถ้าเป็นเนื้อผงน้ำมันจะนิยมครับ นิยมและเล่นหลักหมื่น นี่ องค์นี้ผมให้พาราพิเศษครับ เป็นปีใหม่แล้วกัน ใครไวใครได้แล้วกันพี่ๆองค์นี้ได้มาพาราก็คือ คือแบบแบ่งแบบไวๆเลยอ่ะ พอพระเนี่ยสวยด้วยนะครับ ฟอร์มนี้ พระฟอร์มสวยเลยนะ ไม่ได้พระแบบว่าบินหักกระเทาะนะพี่ๆขนาดแบบว่ากระเทาะกระเทาะเนี่ย เนื้อให้ไปแบบผิวเปิดๆเลยเนี่ย ยังขายกัน ไล่ๆพันหลักพันไปปลายเลยนะ แบบ5-6,000เลยนะ แบบเนื้อให้อ่ะ นี่ อันนี้ครับ เน้นไวเอาไป 9,999 ครับ รวมส่ง มีแบ่งองค์เดียวนะครับพี่ๆใครไวใครได้ครับ อันนี้ พระ12,000 15,000ไม่แพงครับ รุ่นนี้ผมบอกให้เพราะองค์นี้สวยด้วยและเป็นเนื้อนิยม ปีหนึ่งกว่าเนื้อผงน้ำมันดำศิวลีองค์จ้อยล่างกระดานเนื้อผงน้ำมันดำครับ ใครชอบทักใต้คอมเมนต์ได้เลย โอเค วันนี้สวัสดีครับ